พวกฆราวาสญาติโยมเนี่ยต้องมันก็ต้องอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสก็คืออยู่กับกาม นะโดยการเป็นส่วนใหญ่ปุถุชน เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับว่าถ้าเรา ไม่ปฏิบัติปุ๊บไอ้สิ่งเหล่านี้ เราไปเสพเสวยสติเราไปอยู่กับพวกมันปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนเอาเข้ามาเต็มตัวเลยเอาเข้ามาเต็มที่ จะเล่าแนวการปฏิบัติให้ฟังตามประสบการณ์ครูบาอาจารย์เคยสอนตอนที่ข้าพเจ้าปฏิบัติใหม่ๆเป็นพระพรรษาต้นๆพรรษาหนึ่ง ท่านบอกว่าเวลาฉันอาหารเนี่ยไอ้ทุเรียนเนี่ยสมมติว่าเราชอบกินแล้วคนพระองค์อื่นสี่รูปนั่งล้อมวงกัน นะก็ชอบฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบอกว่าอาหารเนี่ยทำให้ให้เราเสียพลัง พลังการปฏิบัติพลังสติสมาธิหรือก็อะไรแต่มีอะไรไปมาก นะไปได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะฉันอาหารเนี่ยอันไหนเราชอบฉันเราฝืนใจเลย ไม่ยังไม่ฉัน คนอื่นเขาชอบเขาจะฉันก็ช่างเขานะเป็นการทดสอบกำลังใจของเราด้วย ถ้าเราฝืนจนกระทั่งคนอื่นเขาฉันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเหลือให้เรามันยังเหลืออยู่ แล้วจิตใจเราเริ่มสงบแล้วมีพละกำลังเราสังเกตไอ้ตัวระหว่างกิเลสที่อยากฉัน นะเราเอาสามารถชนะมันได้จนจิตของเราสงบนิ่ง ได้อารมณ์แล้วเนี่ย เราจะไปฉันอีกแล้วก็กำหนดเราจะไปฉันบ้างแล้วก็เสือกมือไปก็ตั้งสติที่มือก็คือรักษาสติไว้ในฐานกาย ไม่ให้สติไปอยู่ที่ความอยาก หรืออยู่ที่ทุเรียน แต่มันก็ต้องแบ่งว่าเราจะฉันทุเรียนเนี่ยแล้วก็ความอยากเราเอาข่มแล้วชนะได้แล้วเนี่ย ปุ๊บเนี่ย เราเสือกไปแบบมีสติสัมปชัญญะเสือกไม่อาจจะมีความเสียววิบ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 ในฝ่ามือ หรือความรู้สึกในฝ่ามือเนี่ยก็ใช้ได้ เสือกเพื่อเคลื่อนไหวส่วนไหนกำหนดส่วนนั้นพอเข้ามาปากขากรรไกรก็กำหนดขากรรไกร แต่การนี้ถ้าสติสมาธิของเราวิปัสสนาของเราไม่ดีเนี่ยไอ้วิญญาณที่มันออกมารับเนี่ยมันรับได้เต็มที่ผัสสะทำให้เกิดเวทนาเป็นสุขเวทนาหรือทุกขเวทนาชอบฉันไม่ชอบฉัน ชอบฉันก็เป็นสุขเวทนาไม่ชอบฉันก็เป็นทุกขเวทนาขึ้นมา เราต้องกำหนดสติให้ทันในการขยับขากรรไกรนะจนกระทั่งเกิดสมาธิขึ้นมาแล้วก็เกิดขึ้นมาความเฉยขึ้นมา ขากรรไกรเนี่ยก่อนที่จะเกิดความเฉยได้กำหนดขากรรไกรพอมันทันพวกสาขากรรไกรจะเริ่มตึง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 เรามีหน้าที่กำหนดไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูความตึงขยับขากรรไกรเดี๋ยวมันจะดับเลย รสชาติของทุเรียนรสชาติอะไรเปรี้ยวหวานมันเค็มมันจะดับเป็นความเฉยๆนี่เราจะรู้เลยโอ้ การทำภัตกิจก็ทำอย่างนี้นี่เองก็คือเพื่อให้สังขารอยู่รอดได้กันนะ มันเป็นการพิสูจน์ว่าจิตใจของเรารักธรรมหรือจิตใจของเรารักรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสรักในรสทุเรียนไหมถ้ารักรสทุเรียนเราก็ยังพ่ายแพ้อยู่ ถ้ารักธรรมอยู่เรากินทุเรียนเนี่ยเราก็กินเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดได้แล้วก็สงเคราะห์เขาบ้าง นะ เพราะนั้นการที่ว่ากลับมาดูใจเต้นไม่ชัดเจนก็ไม่ชัดเจนนี่ถูกต้องเพราะว่าเราทิ้งไปนาน สมาธิของเราที่จะไปกำลังไม่พอยังกำลังไม่พอ ไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่เราปฏิบัติ นะต่อเนื่อง เจ็ดแปด ชั่วโมงนะสติสมาธิของเราเนี่ยมันทรงตัวมันสั่งสมเหมือนคนมีเงินล้านเนี่ยใช้จ่ายห้าบาทสิบบาทมันเป็นเครื่องเล็กน้อย ห้าบาทสิบบาทก็คือการใช้จ่ายเหมือนกันแต่ว่าไอ้ที่มันสั่งสมเป็นเงินล้านเนี่ยมันเยอะเพราะฉะนั้นมันถึงได้ดูแล้วชัดเจนแล้วเติมนิดเดียวก็เต็มเต็มล้านอีก <laughs> แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินล้านแล้วเราใช้ไป นะประมาณเก้าแสน เก้าแสนเลือกใช้ไปล้านหนึ่งเลยแล้วเราจะมาหาใหม่เนี่ยมันก็ต้องเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ เพราะนั้นการดูที่จะดูหนึ่งเนี่ยมันก็โอ้โหก็จะไปเต็มล้านมันใช้เวลานานเนี่ยนอกจากเรามีเรามีปัญญาที่ว่าในการหาเงินด้วยเรามั่นใจสมาธิ ถึงแล้วก็ปัญญา ปุ๊บเราก็สามารถทุ่มทุนได้เลย นะมันก็ไปได้เร็วเหมือนกันก็คืออย่างพวกถือธุดงค์วัด ที่อุกฤษเข้าไปอย่างเงี้ยเป็นการทำที่เข้าถึงเร็ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปฏิบัติไม่ต่อเนื่องหรือเป็นเพราะปฏิบัติไม่ต่อเนื่องเคยทำวันละเจ็ดแปดชั่วโมงแล้วหยุดไปเกือบปีนั่นไงเห็นมาก็บอกแล้วหยุดไปเกือบปีเนี่ยมันก็เหมือนกับไปเอาเรื่องอย่างอื่น ไอ้เรื่องที่เราเคยทำได้แล้วบุญเก่าบารมีเก่าของเราที่เราสั่งสมไว้ภายในเนี่ยคล้ายๆมันก็ค่อยๆผ่อนใช้ออกมา ตามเกณฑ์ตามเหตุตามปัจจัยมันแล้วก็มันก็ใช้แล้วมันก็หมดไปค่อยๆหมดทีละนิดทีละหน่อยหรือหมดทีละมากๆก็ขึ้นอยู่กับการที่เราปล่อยสติเหมือนกับที่ว่าข้าพเจ้าบอกว่าปล่อยสติไปกับความอยากกินทุเรียนและเราก็ทำตามใจมันเนี่ยเรียกว่ากว่าจะกู้กลับมาได้นี่ใช้เวลานานเลย นะ พวกสติสมาธิ วิปัสสนาใช้เวลานาน แต่ถ้าสมมุติว่าเราฝืนใจตั้งแต่ทีแรกเนี่ย ฝืนด้วยอำนาจของจิตนะเรื่องสมาธิไม่ทำตามมัน จนกระทั่งจิตใจเราเฉยๆแล้วเราถึงฉัน ก็เรียกว่าเราเก็บเงินพอแล้วเราก็ผ่อนใช้ด้วยความระมัดระวัง <laughs> มีสิบบาทใช้บาทหนึ่งใช้สองบาทอย่างเงี้ย เราก็เติมได้เต็ม นะมันก็ง่าย แต่ถ้าเราทำตามอารมณ์ไปเลยเรากินแล้วอิ่มแล้วก็ยังกินต่ออยากกินตามความอยากอย่างนี้เตรียมตัวเลยเดี๋ยวความง่วงเขาครอบงำ กามราคะเขาครอบงำเลยทันทีเลย นะหรือเป็นเพราะปฏิบัติไม่ต่อเนื่องเคยทำวันละเจ็ดแปดชั่วโมงแล้วหยุดไปเกือบปีถูกต้องเลยนะ จากภารกิจงาน ตอนนี้กลับมาเริ่มใหม่นี่ยังเรียกเรียกว่ายังนะหวนให้อาวรหาในสิ่งที่ตัวเองเคยได้เคยทำเคยทำได้เคยเป็นว่ามัน เราเว้นไปช่องทางอันนั้นแล้วเห็นว่าไม่ใช่ทาง ที่เราต้องการถึงจะมีความจำเป็นในเรื่อง การดำเนินชีวิตครอบครัวของเราเพื่อให้ชีวิตอยู่รอดได้ครอบครัวเราอยู่รอดได้เนี่ยสมมติว่า ก็นี่เราก็ไปดูเราพอใช้อย่างนั้นแล้วก็เอาเราก็พลาดจากไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะเราทิ้ง คราวนี้พอกลับมาเริ่มใหม่ทุกช่วงเวลาที่ว่างจะไปปฏิบัติทันทีถูกต้องเลยว่างแล้วปฏิบัติทันทีเลยการแล้วการปฏิบัติหมายถึงว่าสมมติว่าเคยนั่งสมาธิวันละชั่วโมงเช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมง คราวนี้เราอาจจะ คล้ายๆว่า หมายถึงว่าหมายถึงว่าหลังจากที่ว่าเรามาเริ่มใหม่แล้วนะเริ่มอาจจะเช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมงแล้วอาจจะเพิ่มนะตอนสายบ้างที่มันว่าง ตอนเที่ยงบ้างอะไรเพิ่มขึ้นมา <laughs> อันนี้ถูกต้องเลย แต่ที่ให้แน่กันนั้นก็คือว่าต้องให้กระชับกว่านั้นก็คือว่าในระหว่างที่เราถึงมีความจำเป็นที่จะต้องกินอาหารหา ทำทำประกอบเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิสังกัปปะวาจากรรมตะอาชีวะวายมสติสมาธิอะไรที่เราดำเนินชีวิตแบบพระทางพระอริยะเนี่ย ถึงเราเป็นปุถุชนถ้าเรายังไม่เป็นพระอริยะเราก็ทำได้ นะให้ดำเนินชีวิตอยู่ในสิ่งเหล่านี้แล้วก็เจริญสติปัฏฐานสี่เติมให้เต็มอยู่เสมอในทุกนั่งนอนยืนเดินหลับตื่นพูดกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะเนี่ยไม่จำเป็นต้องมานั่งสมาธิอย่างเดียว แต่การนั่งเนี่ยมันเป็นการเพิ่มพูน ได้ดีในสำหรับสมาธิตั้งที่ต้องการพลัง เช่นอย่างเช่นอัปปนาสมาธิ เพราะนั้นกลับมาเริ่มใหม่ทุกช่วงเวลาที่ว่างจะปฏิบัติทันทีขอคำแนะนำเพิ่มเติมก็อย่างที่แนะนำให้ฟัง อย่างข้าพเจ้าเนี่ยสมัยก่อนที่ได้ธรรมะมาเนี่ยโอ้ยทรงอารมณ์เนี่ยยังไม่ได้ทำประโยชน์ส่วนรวมยังไม่ได้เผยแผ่อะไรเนี่ยโอ้ย ได้ง่ายเลยหรืออยู่ครูบาอาจารย์ออกไปตัวแทนเผยแผ่กลับมายังมีเพื่อนสหธรรมิกเขาปฏิบัติแล้วเราก็ปฏิบัติแนวเดียวกันเนี่ยถึงเรามานั่งมานอนอยู่ในวัดเนี่ย มันก็มีใจเต้น มันมีเหมือนกระแสนะ ถ้าเราทำอะไรคล้ายๆกันมันเหมือนกันมันเหมือนมีพลังเพราะฉะนั้นพอเราเข้าไปเนี่ยมันจะมีใจเต้นเราก็นอนดูนั่งดูเดี๋ยวมันก็เต็ม <laughs> จิตใจแล้วก็แจ่มใสมีพละกำลังเพราะเราเราทำประโยชน์ส่วนรวมไงเราไม่ได้ทำเอาเข้าตัว นะ แต่สำหรับแล้วเนี่ยนะพอหลังจากที่ได้ธรรมะที่เป็นมาตรฐานพอสมควรแล้วก็ออกจากวิสัยครูบาอาจารย์มา บำเพ็ญเผาแผนกิเลสบาปกรรมตั้งแต่พรรษาหกถึงสิบมาอยู่ภูเขาบ้างแล้วก็ แล้วก็ประกาศแนวทางของครูบาอาจารย์บ้าง ที่เราศึกษามาเนี่ยมันก็โอ้โหมีศัตรูมากมายเลยตอนนั้น พอพรรษาสิบเอ็ดนี้เราก็เริ่มเริ่มเริ่มอยู่ตัวแล้ว นะมาอยู่ที่เขาโคมเนี่ยเราก็ปฏิบัติไป สังเกตว่ามันก็จะเลยพอเราอยู่เป็นที่เป็นทางขึ้นมาแล้วเนื่องจากสภาวะกรรมพามานะ และก็สภาวะกรรมก็เรียกว่า ในภาวะปัจจุบันเนี่ยเราจะเที่ยวได้โยกย้ายไปตรงโน้นตรงนี้โดยไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์เนี่ยบางทีก็คณะสงฆ์เขากับการปกครองเขามีเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อมันลำบากงั้นเราก็อยู่เป็นที่เป็นทาง ก็ว่าอยู่เป็นที่ไม่ติดอ่ะอยู่เป็นที่มันก็ติดที่แต่เราต้องเจริญวิปัสสนาตัด ตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าไง <laughs> ถ้าเราตัดได้แล้วเราเรียกเราไม่เป็นผู้ประมาทแล้ว ไม่น่าวิปัสสนาก็สำคัญเหมือนกันเห็นใจเต้นแน่นเครียดโล่งเนี่ยทำให้มันได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยโอ้โหถึงได้บอกรับท่องอินเทอร์เน็ตทั้งวันพอกลับไปนี่ก็เราก็นั่งสมาธิทั้งคืนกันนั่งหลับนั่งปล่อยวางนั่งอะไรถึงเวลานั่งจริงๆจังๆกับพื้นเนี่ยขัดสมาธิกายตั้งตรงเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่สถานการณ์ เดี๋ยวมันก็เข้าไปสู่สุดละเอียดแล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมผ่อนวางจนกระทั่งเป็นปกติมันก็มีแค่นั้นเอง ต้องอาศัยธุดงควัตรกันแล้วนั่งไม่นอนเป็นวัดเนี่ยนะ ธุดงควัตรเนี่ยเป็นตัวที่ว่าช่วยได้มากเลยเนี่ยอยากทำอย่างอุกุกฤษเนี่ย นะแต่ลำพังปฏิบัติธรรมดาเอาไม่ได้เพราะเราปล่อยสติไปมากนะ ปล่อยมาแล้วก็ต้องดึงเข้ามาเพราะฉะนั้นปล่อยเนี่ยปล่อยไปไปไปเป็นปีเนี่ยเราต้องดึงกลับมา